มะม่วงหิมพานต์นะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าผลมันจะร่วงหมดแล้วเพราะเมื่อวานนี้ฝนตกนะคะเราก็เก็บมาใส่ถังแล้วเราก็จะ ตัดเอาเม็ดมันนะคะ ไปดูกันค่ะ อ่านี่คุณตานะคะ อายุแปดสิบหกปีนะคะ แข็งแข็งแรงนะคะ ไปเก็บมะม่วงหิมพานต์นะคะ ใส่ ถังมาแล้วก็ อืมทำยังไงนะคุณตา อืม ตัดเอาผลมันออกก็เก็บเม็ดมันไว้นะคะ เป็นการออกกำลังกายค่ะ คุณตาบอก อืม อันนี้ก็ไปให้วัวนะคะ คัดสรรอย่างดีนะคะ อืม พออันนั้นเสร็จแล้วก็ ต้องเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปผึ่ง ลมอีกผึ่งแดดอีกนะคะ ค่อย ค่อยอันเอามาใส่ถังไว้นะคะ
ใส่งัวงัวกิน
หลังจากใส่ถังไว้ก็ เอ้ยสั่งไปผึ่งแดดแล้วก็มาใส่ถังไว้นะคะ แล้วก็ไปชั่งกิโลขาย ช่วงนี้กิโลละยี่สิบบาทนะคะ ก็ได้อยู่ประมาณห้ากิโลมั้งตรงนี้ถังนี้นะคะ เม็ดจะสวยมากนะคะ เม็ด ดูเม็ดนะคะ สวย เม็ดสวย ที่บ้านก็มีอยู่ประมาณไม่กี่ สองสามต้นนะคะ เพราะไม่อยากให้คุณตาทำนะคะ คุณตา ก็บอกว่า เออ
ดีกว่าหันใจทิ้ง
ดีกว่านั่งหายใจทิ้ง คุณตาบอก <laughs> แต่ว่าอากาศมันร้อนก็ไม่อยากให้คุณทำนะคะ แต่ก็บอกไม่ได้คนแก่นะคะ ก็ อ่าเอามาให้ดูนะคะ วันนี้ก็ขอจบ คลิปวันนี้นะคะนะคะมะม่วงหิมพานต์นะคะ